สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วเช่นเคยนะคะ กับการบวกลบเลขโดยใช้นิ้วมือแบบจินตคณิต วันนี้เรามีโจทย์ด้วยกันทั้งหมด 10 ข้อ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยนะคะ ข้อที่ 1 93ลบ8ลบ1ลบ8คำตอบค่ะ ข้อที่ 2 82ลบ8ลบ8บวก4คำตอบค่ะ ข้อที่ 3 74ลบ8ลบ8บวก3คำตอบค่ะ ข้อที่ 4 63ลบ8บวก9ลบ8คำตอบค่ะ ข้อที่ 5 19บวก5ลบ8ลบ8คำตอบค่ะ ข้อที่ 6 49บวก5ลบ8ลบ4คำตอบค่ะ ข้อที่ 7 39บวก4ลบ8ลบ8คำตอบค่ะ ข้อที่ 8 22บวก3บวก9ลบ8คำตอบค่ะ ข้อที่ 9 18ลบ4ลบ8บวก7คำตอบค่ะ ข้อที่ 10 25บวก9ลบ8บวก3คำตอบค่ะ เรามาดูเฉลยกันนะคะ ข้อที่ 1 ตอบ 76 ข้อที่ 2 ตอบ 70 ข้อที่ 3 ตอบ 61 ข้อที่ 4 ตอบ 56 ข้อที่ 5 ตอบ 48 ข้อที่ 6 ตอบ 42 ข้อที่ 7 ตอบ 27 ข้อที่ 8 ตอบ 26 ข้อที่ 9 ตอบ 13 ข้อที่ 10 ตอบ 29 เป็นยังไงกันบ้างคะ ทำถูกทั้งหมดกันกี่ข้อเอ่ย ถ้าทำถูกทั้งหมดทุกข้อ ถือว่าเก่งมากๆเลยนะคะ ฝึกบ่อยๆค่ะ จะทำให้น้องๆมีทักษะ และสามารถคิดเลขได้อย่างรวดเร็วขึ้นนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องจินตคณิตของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ